สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่แถวงานสยาม Music Fest สองพัน สองพันยี่สิบสอง แล้วครับ ซึ่งเป็น <coughs> งานจัดขึ้นที่สยามสแควร์ซอยสองและสาม เดี๋ยวมาดูกันว่า เดี๋ยว เดี๋ยวพามาดูนะครับว่ามีมีเพราะว่ามีเวทีชุสุมีมีสามสองสามเวทีในเท่าที่เท่าที่อ่านเข้าจากข้อมูลมา เดี๋ยวผมจะไปที่วันนี้สิบแปดครับ วันนี้สิบแปด สิบแปดธันวาคมยังมีอีกสองที่ที่จะมีงานก็คือที่เอเชียไองาน Asia Idol ที่ยูนิมอลลาดพร้าว ซึ่งถ้าเป็นถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวก็จะไปนะครับ แต่เพราะสิงานเริ่มเวลา สิบหกนาฬิกา ส่วนที่เริ่มแล้วก็เป็นงาน Idol Mosh Pit ที่อยู่ที่ดองกีทองหล่อเขาเริ่มก่อนนะครับ เขาจะถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาพอดี แต่บังเอิญตอนนี้กำลังจะไปหา พอดีกำลังจะมีมีงานที่ พอดีมามางานที่นี่ก่อนครับ ที่ลาสเออ พอดีกำลังจะนั่นก็เลยจะขอ ขออนุญาตปิด ปิดคลิปก่อนนะครับ